สง่างามมากแอนโทเนียโพซิ้วได้รับเกียรติแต่งตั้งเป็นนางมโหธรเทวี เรียกได้ว่าออกงานกันแบบไม่มีพักเลยสำหรับแอนโทเนียโพซิ้วรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม และล่าสุดแอนโทเนียได้รับเกียรติแต่งตั้งเป็นนางมโหธรเทวีนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานฉลองสงกรานต์มรดกโลกหลังองค์การ ยู เอ็น อี เอส ซี โอ ได้ประกาศให้วันสงกรานต์ในไทยกลายเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษย์ โดยแอนโทเนียได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุไว้ว่าสงกรานต์ has officially been recognized and added to the intangible cultural heritage list by UNESCO at UNESCO. Thailand is known for its rich culture, history, amazing food, beach and people. Songkran or Thai New Year Festival has been an event that always hold fond memory and bring a smile to many faces, a time where we can cleanse our mind, body and soul, where we can celebrate bringing in the new year with not only our friends and family but the entire country. I would like to invite all of you to come and join us in the land of smile during the month of April to celebrate this nationwide festival with us. Thank you for choosing me to be the first UNESCO นางสงกรานต์ of สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ It is always an honor to be able to continue representing my beautiful country to the world and sharing what we have to offer. ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าสงกรานต์ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการและเพิ่มเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ โดย ยู เอ็น อี เอส ซี โอ at UNESCO ประเทศไทยมีชื่อเสียงในด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอันยาวนาน ชายหาดและผู้คนที่น่าทึ่งเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยถือเป็นงานที่จะเก็บความทรงจำดีๆและสร้างรอยยิ้มให้กับหลายๆคนอยู่เสมอเวลาที่เราสามารถชำระล้างกายและวิญญาณของเราได้ที่ที่เราสามารถเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ร่วมกับเพเอโอนและครอบครัวของเราไม่เพียงแต่กับคนทั้งประเทศผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเฉลิมฉลองในดินแดนแห่งรอยยิ้มในเดือนเมษายนนี้ร่วมกับพวกเรา ขอบคุณที่เลือกฉันเป็นนางสงกรานต์ ยู เอ็น อี เอส ซี โอ คนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นเกียรติเสมอที่ได้เป็นตัวแทนประเทศที่สวยงามของฉันไปทั่วโลกต่อไป และแบ่งปันสิ่งที่เรานำเสนอ